สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมีเมนูที่ที่เหมาะกับทุกๆคนในบ้านนะครับโดยเฉพาะคุณหนูๆนะครับคือ crab cake หรือว่าคร็อกเก้ปูนะครับเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชื่นชอบเมนูนี้นะครับปูผัดกับไส้แล้วมาปั้นทอดเป็นลูกกลมๆนะครับเสิร์ฟกับซอสอร่อยๆโอเคเรามาดูส่วนผสมกันเลยครับ โอเคครับอย่างแรกนะครับเรามีปูนะครับเนี่ยปูนี่ผมเอาไปนึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม มีหอมหัวใหญ่นะครับหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กหรือว่าสับไปเลยก็ได้นะครับผมมีพริกหวานสามสีนะครับหั่นชิ้นพอๆกับหัวหอมเช่นกัน ปรุงด้วยผงกะหรี่นะครับเกลือมีเนยนะครับเนยนี่เราเราจะเอามาใช้ในการผัดไส้นะครับผมส่วนสาม สามตัวนี้เนี่ยเป็นส่วนที่เดี๋ยวพอเราผัดไส้เสร็จแล้วเราจะเอามา คลุกแป้งนะครับไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังแล้วก็เอาไปทอดนะครับเรามาดูวิธีทำไส้กันก่อนเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมผมตั้งกระทะให้ร้อนแล้วแล้วเราก็เริ่ม ลงเนย อ่า อันนี้มันร้อนเกินไปหน่อยผมหรี่ไฟก่อนคุณผู้ชม ร่อน เนยให้ทั่วกระทะนะครับ นี่ผมหรี่ไฟลงไปแล้วเพราะว่า คือเวลาถ้าเกิดว่าเราตั้งไฟร้อนเกินไปนะครับดึงกระทะออกจากไฟก่อนนะคุณผู้ชมไม่งั้นมันไหม้แน่ๆอ่ะทีนี้ผมลงหอมหัวใหญ่ นี้ พอเราใส่ของลงไปในกระทะแล้วเนี่ยเราก็เริ่มเร่งไฟกลับขึ้นมาได้เพราะว่า ของที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันก็จะไปซับเอาอุณหภูมิความร้อนเอาไว้ในตัวของมันนะทำให้ความร้อนมันลดลงนิดนึง อย่างน้อยก็ไม่ไหม้แหละอ่ะ สำคัญมากครับผัดหอมให้นิ่ม มันจะใสๆหน่อยนะครับผมพูดทุกครั้งเวลาเวลาทำอาหารแล้วก็มีวิธีการผัดหอมพวกนี้ผมก็จะ พยายามเน้นย้ำนะครับเชื่อเลยครับคุณผู้ชม พิถีพิถันกับมันนิดนึงนะฮะใจเย็นๆใส่ใจมันแล้วมันจะได้อาหารที่รสชาติ ดีกว่าเดิมแน่ๆ ผมใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับเร่งให้น้ำมันคายออกมา โอเคครับจากนั้นผมลง พริกหวาน ผมลงอย่างละประมาณหยิบมือพอ ต้องเยอะมาก เพราะพระเอกของงานเราคือปู โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้พริกหวานของเราเริ่มได้ที่แล้วเริ่มนิ่มลงมาแล้วผมจะลงปูเลยครับ พอลงปูแล้วผมตามด้วยผงกะหรี่เลยผมใส่เยอะนิดนึงฮะ อืม กลิ่นผงกะหรี่กับปู หอมดีครับ วันนี้คร็อกเก้ที่ผมจะทำเนี่ยผมจะทำให้มันเป็นเอ่อคร็อกเก้ขนาดจัมโบ้นะกินคนเดียวอร่อยคนเดียวดังนั้นผมจะทำให้มันขนาดพอดีพอดีชิ้นก็จะใหญ่บะเฮ่งนิดหนึ่งคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยเกลือครับ พริกไทยใช้พริกไทยดำนะฮะ นี้ ตัว pepper mill หรือว่าที่บดพริกไทยเราค่อนข้างทำหน้าที่ได้ดีมันละเอียดมากดังนั้นก็จะไม่ค่อยเห็นเป็นกากๆเท่าไหร่ โอเคผมขอชิมนิดนึง โอเค นี่ผมปิดไฟเลยครับ โอเคครับเราทำอย่างเร็วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเอ่อเอาไส้ของเรานะครับเจ้าปูเนี่ยออกมาจาก ตู้เย็นละผมลดอุณหภูมิลงมาแล้วผมโรยแป้งลงไปนิดนึงเดี๋ยวเราจะเอามาปั้นกัน ตอนนี้มือเราจะต้องเลอะเทะแล้วนะคุณผู้ชม โอเคผมจะปั้นให้มันเป็นก้อนนะครับ คือบางบางคนบางสูตรเนี่ยเราอาจจะใส่ไอตัว เบชาเมล ลงไปคลุกกับไส้ด้วยก็ได้เพื่อให้ texture มันเหนียวนิดนึงแต่อันนี้ผม จะไม่ใส่นะครับ ผมจะปั้นให้มันเป็นก้อนกลมๆนิดนึง โอเค อันนี้คือข้างหน้าไอ้ที่ผมโชว์เอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับไข่แป้งแล้วก็เกล็ดขนมปังนะฮะอันนี้ผมเอามาใส่จานเพื่อความสะดวก อย่างแรกผมลง แป้งก่อน โอเคคลุกเคล้า สาเหตุที่สูตรของผมอันนี้นะครับผมไม่ใส่เบชาเมลนะฮะผมมีแต่ไส้ของมันแล้วเอามาคลุกแป้งเลยเพราะว่าผมอยากให้รสชาติมันค่อนข้างเบาๆนิดนึง นะฮะถ้าใส่เบชาเมลลงไปเนี่ยมันจะมันจะมีความหนึบความความหนักขึ้นมาหน่อย แต่อันนี้คุณผู้ชมก็ต้องมั่นใจว่าคุณผู้ชมผัดไส้แห้งเลยนะฮะถ้าเกิดว่า ไส้แห้งไม่ใช่อย่างนั้นนะต้องผัดให้มันแบบอย่าอย่าฉ่ำจนเกินไปนะครับไม่งั้นมันจะไม่เกาะเป็นก้อนโอเค หลังจากที่ ลงแป้งแล้วอันนี้ผมใช้เวลานวดกับมันนิดนึงผมลงไข่ กิ้งเลยครับคุณผู้ชม ไข่มันกิ้งเลย โอเค ลงไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วลง เกล็ดขนมปังใช้อย่างนี้เลยก็ได้ฮะ วางแล้วโปรยลงไปเลย คุณผู้ชมครับวิธีเช็คว่าน้ำมันใช้ได้หรือยังเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากะไม่แม่นเนี่ยผมแนะนำเทคนิคให้ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยเป็นไม้ใช่ไหมจิ้มลงไป นะครับถ้ามันใช้ได้แล้วเนี่ยมันจะมีฟองฟุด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 เกาะอยู่ที่ไม้ นี่คือใช้ได้แล้วดังนั้นผมก็ จะทอด แครปเค้กของเราเลย โอเค เนี่ยครับ พอน้ำมันมันใช้ได้อุณหภูมิเหมาะสมปุ๊บมันก็จะฟุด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 อย่างเงี้ยเลยคุณผู้ชม พยายามใช้ตะแกรงคอยคอยคนดูนิดนึงด้วยนะฮะเราจะทอดประมาณสัก ห้านาที อาจจะไม่ถึงดีก็ได้ทีนี้ไฟมันแรงผมหรี่ไฟหน่อย ไฟมันแรงมาก เอ่อเราวิธีทอดให้เช็คดูดูสีด้วยจริงๆผมว่าไม่ถึงห้านาทีใช่ผมผิดผมขอโทษ กะดูสีเลยครับเพราะว่า ด้วยด้วยความที่อันนี้ชิ้นใหญ่บางทีถ้าคุณผู้ชมปั้นเป็นชิ้นเล็กเนี่ยเวลามันก็จะแตกต่างกันออกไปชิ้นใหญ่แล้วก็ไส้เราอย่าลืมว่ามันสุกอยู่แล้วตอนนี้รู้สึกว่า เจ้าแครปเค้กของผม กำลังจะใช้ได้ละ สีมันประมาณอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชม ผมให้อีกนิดนึงอ่ะโอเคพอละ ทอดแค่นี้เลยครับน้ำมันร้อนจัดเพราะว่าข้างนอกเนี่ยมันมีทั้งไข่แป้งแล้วก็เกล็ดขนมปังนะฮะ เวลาเราเอาขึ้นมาจากน้ำมันแล้วเนี่ยมันจะสุกต่ออีกเพราะน้ำมันเนี่ย มันมันยังมันยังซึมอยู่ในอนูในอนูเลยนะของของเจ้าแครปเค้กดังนั้นถ้าเรารอให้มันถึงสีที่เราต้องการในในในหม้อทอดเนี่ยนะฮะเอาขึ้นมาปุ๊บมันจะสุกต่อแล้วมันจะไหม้เนี่ยประมาณนี้ฮะจริงๆอันนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันมันสีเข้มเกินไปด้วยซ้ำแต่สำหรับผมผมชอบสีประมาณนี้นี่คือเสร็จแล้วเดี๋ยวเราตัก ลงจานได้เลย โอเคครับคุณผู้ชมเรามาเริ่มลงจานกันเลยจานนี้ผมลองด้วยพริกหวานสามสีไปแล้ว ขออนุญาตใช้มือนะครับมาแครปเค้กของเราหรือว่าคร็อกเก้ปูแล้วแต่จะเรียกวางตรงกลางเลยแล้วก็ ผมเสิร์ฟกับน้ำจิ้มบ๊วยคุณผู้ชม เราเอาความเป็น ฝรั่งมาปนกับความเป็นไทย คือผมคนชอบกินน้ำจิ้มบ๊วยนะปกติเราก็จะกินกับพวกหอยจ้ออะไรเงี้ยใช่ไหมอันนี้ผม เอามาราดเยิ้มๆบนคร็อกเก้ของผมเลย ยังไม่จบครับเดี๋ยวเราแต่งข้างบนให้ดูสวยงามด้วยอัลฟาฟา มันจะเป็นแบบคล้ายๆถั่วงอกนะฮะ รู้สึกผมเคยพูดไปแล้วหรือยังเนาะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่เรานิยมกินคลอโรฟิลกันน่าดูเลยคุณผู้ชมมันทำมาจากอัลฟาฟาคุณผู้ชมใช่ไหม นี้เราก็เอาอัลฟาฟามา top ข้างบนเลยครับให้มัน เป็นหย่อยๆแล้วก็เสร็จครับคุณผู้ชม แครปเค้กของผม ลองทำดูที่บ้านครับง่ายนิดเดียว